โอเค สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวัสดุ ฝ้านะครับ แบบใหม่ครับ ซึ่งเป็นฝ้าแผ่นเรียบนะครับ เป็นฝ้าขนาด หกสิบคูณหกสิบ นะครับ ซึ่งฝ้าแบบใหม่รุ่นใหม่แบบนี้ครับ จะมีฟอยล์นะครับ ด้านหลังแบบนี้นะครับ นี่ครับ ฟอยล์ตัวนี้ครับ ฟอยล์ตัวนี้นะครับ จากสเปคนะครับ ผมซื้อที่โกลบอลนะครับ จากสเปคเขาบอกว่านะครับ สามารถกันความชื้นนะครับ แล้วก็กันความร้อนนะครับ กันไม่เก็บฝุ่นนะครับ มีความทนทาน นะครับ ตัวนี้ก็แผ่นราวๆละ ยี่สิบแปด บาทครับ นี่ครับฟอยล์ครับ เป็นฟอยล์นะ ทุกแผ่นเลยนะครับ เป็นมีฟอยล์ ลายแบบนี้เป็นลาย สามารถเช็ดได้นะครับ ถ้าเกิดมีคราบดำๆสามารถใช้น้ำชุบเช็ดได้ครับ นี่ครับ เป็นฝ้าแขวนนี่ครับ ถ้าอยู่ในแล้วแบบนี้ก็จะสวยงามนะครับ กันความร้อนได้ดีนะครับ ตัวนี้ แนะนำครับ ครับ ก็มีขนาดทั้งแผ่นใหญ่และแผ่นเล็กนะครับ นี่แผ่นขนาด หกสิบคูณหกสิบ นะครับ แผ่นใหญ่ก็เป็นแผ่นแผ่นยาวๆเรียบๆแบบนี้ครับ นี่กำลังช่างกำลังทำผ้า กำลังทำฝ้าห้องนี้ครับ ยังไม่เสร็จนะครับ นี่ครับวิธีการก็เขาใช้ลวดมัดนะครับ นี่นี่ฝ้าที่มีฉนวนนะครับ วัสดุชิ้นนี้นะครับ กันหลังกันน้ำซึมได้ด้วยนะครับ น้ำซึมจากหลังคาครับ ก็สามารถกันน้ำน้ำได้ด้วยนะ หลังคาผมเป็นหลังคาสันไทยนะครับ ไม่ได้ชีต นะครับ ก็แน่นอนว่ามันต้องมีระบบน้ำหยดมาแน่นอนเนี่ยนะครับ หน้าฝน นะครับ เลยใช้ฝ้าแบบนี้ครับ ก็ป้องกันความชื้นได้ด้วยนะครับ และความร้อนอีก ได้ทอดหนึ่งนะครับ ก็ ทำให้บ้านเย็นขึ้นนะครับ ห้องน้ำก็ปูฝ้าเรียบร้อยนะ นะครับ ก็โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ